สวัสดีสาวกไก่เดือยทองทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Tottenham Fan Club อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวแรก สเปอร์ได้รับข่าวร้ายก่อนไปเยือนไบรตันวันพฤหัสบดีนี้ หลังผลสแกนยืนยันคริสเตียนโรเมโรต้องพักอย่างน้อย1เดือน ขณะที่คู่หูอย่างมิกกี้ฟันเดเวนมีลุ้นคัมแบ็กเจอแมนยูไนเต็ดกลางเดือนหน้า ปอสเตโคกูผู้จัดการทีมสเปอร์ยืนยันว่าคริสเตียนโรเมโรปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาจะหมดสิทธิ์ลงสนาม 4-5 สัปดาห์เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขา โรเมโรบาดเจ็บจากเกมที่ไก่เดือยทองเปิดบ้านเฉือนชนะเอฟเวอร์ตัน 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ผลสแกนจะยืนยันว่าโรเมโรต้องพักอย่างน้อย 1 เดือนทำให้หมดสิทธิ์ลงช่วยทีมราว 5 นัดนับจากนี้ โดยปอสเตโคกูได้เผยในงานแถลงข่าวก่อนนำสเปอร์ออกไปเยือนไบรตันวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคมนี้ว่าโรเมโรเข้ารับการสแกนและเขามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาเขาจะต้องพัก 4-5 สัปดาห์ ขณะเดียวกันกุนซือชาวออสซี่ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง หลังจากมิกกี้ฟันเดเวนประกาศหลังชาวดัตช์ใกล้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้แล้ว หลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากนัดที่สเปอร์เปิดบ้านพ่ายเชลซี 1-4 เมื่อวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยปอสเตโคกูได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมที่พบกับเบิร์นลีย์บางทีอาจเป็นเกมที่เจอกับแมนยูไนเต็ดวันที่ 14 มกราคม อย่างไรก็ตามผมยังไม่รู้ชัดเจนจนกว่าผมจะเห็นเขาลงซ้อมแอนปอสเตโคกูกล่าวนอกจากโรเมโรและฟันเดเวนแล้วนั้น ในเวลานี้ยังมีนักเตะสเปอร์ที่บาดเจ็บอยู่หลายราย ไม่ว่าจะเป็นอีวานเปเรซิชโรดิโกเบนทันคู เจมส์เมดิสัน ไรอันเซซิยง และมานอร์โซโลมอนเป็นต้น มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างไบรตันพบท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยจะทำการแข่งขันกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคมเวลา 2:30 ที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมหลังจากหลุดฟอร์มไปช่วงเวลาหนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็กลับมาอยู่ในทิศทางของตัวเองอีกครั้ง หลังคว้าชัยในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 3 เกมติดต่อกัน ซึ่งนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอฟเวอร์ตัน 2-1 อย่างไรก็ตามกลางสัปดาห์นี้สเปอร์ต้องเจอกับบททดสอบสุดท้าทาย เมื่อต้องบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างไบรตันที่ต้องการ 3 คะแนนเป็นอย่างมาก หลังจากเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นจาก 5 เกมหลังสุด เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านไบรตัน นอกจากผู้เล่นที่บาดเจ็บหลายรายก่อนหน้านี้ เกมนี้ไบรตันยังต้องรอลุ้นอาการปีกตัวเก่งอย่างคาโอรุมิโตมะว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ หลังแนวรุกทีมชาติญี่ปุ่นได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ผ่านมา ซึ่งถ้าหากว่ามิโตมะไม่พร้อมลงสนาม ก็จะทำให้ฟาคุนโดบัวนาโนเต้ได้โอกาสลงเล่นแทน เพื่อประสานงานในแนวรุกร่วมกับซีมงอาเดงกราเจ้าเปโดและอีวานเฟอร์กูสัน โดยที่มีตัวเก๋าอย่างแดนนี่เวลเบกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกมากันต่อที่ความพร้อมฝั่งผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมที่ผ่านมาคริสเตียนโรเมโรและริชาร์ลิซอนอยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาทีเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ โดยในรายของคริสเตียนโรเมโรเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าจะไม่สามารถลงสนามได้เป็นเวลา 4-5 สัปดาห์ ส่วนริชาร์ลิซอนต้องรอเช็คความฟิต นอกจากนี้อีกหนึ่งข่าวดีของสเปอร์คือเดสตินีอูโดกี้จะพ้นโทษแบนกลับมาอีกครั้ง โดยเกมนี้คาดว่าสเปอร์จะยังคงยึดผู้เล่นชุดหลักจากเกมที่ผ่านมา ซึ่งนำมาโดยไบรแนนจอห์นสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ซงฮึงมิน และริชาร์ลิซอนที่ซัดไป 4 ประตูจาก 3 เกมหลังสุด ส่วนอิบิซูมาในเกมนี้จะติดโทษแบน มากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝั่ง เริ่มต้นกันที่เจ้าบ้านไบรตันที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นบาร์เฟอร์บูเกนแนวรับใช้งานแจ็คฮินเชลวูด ยันพอลฟานเฮเก้ ลูอิสดัง และอีกอร์มิดฟิลด์ตรงกลางใช้งานปาสกาลโกด คาร์ลอส บาเลบา โดย 3 ประสานแนวรุกเป็นซิมงอาเดงกรา จาเปโด และฟาคุนโดโบนาโนเต้ โดยมีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอีวานเฟอร์กูสัน มากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงฝั่งผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นกุยโมวิคาริโอ แนวรับใช้งานเปโดปาโร เอเมอร์สันโรยอล เบนเดวิส และเดสตินีอูโดกี มิดฟิลด์ตรงกลางใช้งานโอลิเวอร์สคิปจับคู่กับปาปซา โดยมี 3 ประสานแนวรุกเป็นเบรนแนนจอห์นสัน เดยันคูลูเซฟสกี้ และซงเฮงมิน โดยมีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นริชาร์ลิซอน มากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม ถึงแม้ฟอร์มจะหลุดไปอย่างน่าใจหาย แต่ไบรตันยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่อันตรายและประมาทไม่ได้อยู่เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นการได้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะทำให้พวกเขากลับมาเล่นได้อย่างดุดันอีกครั้ง อย่างไรก็ดีจากปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและเกมรับที่เป็นจุดอ่อนของทีมในฤดูกาลนี้ ผนวกกับความมั่นใจของท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะทำให้สุดท้ายแล้วเป็นทางด้านของไก่เดือยทองที่เป็นฝ่ายบุกมาเฉือนคว้าชัยได้ในเกมนี้ มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คาดว่าในเกมนี้ไบรตันจะเปิดบ้านพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์1-2 มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ราดู ดรากูซินกองหลังเนื้อหอมของเจนัวยืนยันอย่างแน่นว่าสมาธิ 100% ของเขาคือการพัฒนาผลงานบุคคลและเพื่อต้นสังกัดในปัจจุบัน และก็ขอขอบคุณทุกความสนใจจากทีมต่างแดนโดยเฉพาะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ดาวเตะทีมชาติโรมาเนียกลายเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆของไก่เดือยทองเพราะความอเนกประสงค์ของผู้เล่นที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงแบ็กโฟร์โดยในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 20 นัดในทุกรายการทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์โดยสัญญาปัจจุบันของดรากูซินมีถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 และมีค่าฉีกสัญญาที่ 30 ล้านยูโร จึงทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปรวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์และบาร์เซโลนาจนคาดว่าจะมีการชิงตัวกันอย่างดุเดือดในตลาดรอบที่จะมาถึง แต่ล่าสุดแข้งวัย 21 ปีชิงดับกระแสข่าวและยังคงยืนยันหนักแน่นว่าต้องการอยู่ที่เจนัวต่อ โดยดรากูซินได้กล่าวเอาไว้ว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆเมื่อทราบว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันทำออกมาได้ดี และมีทีมอื่นแสดงความสนใจ แต่สำหรับผมแล้วนั้นมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว โดยเป้าหมายของผมคือการพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้กับสโมสรเจนัว แล้วทำให้ฤดูกาลนี้ผลงานออกมาดีที่สุดอย่างสุดความสามารถ ราดู ดรากูซินกล่าวสำหรับดรากูซินกำลังเข้าคิวต่อสัญญาใหม่จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 และอัพค่าเหนื่อยขึ้น 2 เท่า และไม่มีการระบุค่าฉีกสัญญา 30 ล้านยูโรอีก เพื่อเปิดทางให้สโมสรเจนัวมีอำนาจในการต่อรองอย่างสูงสุด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งเป้าที่จะคว้าตัวอาตูแฟมิเรนกองกลางดาวรุ่งของรอยัลแอนต์เวิร์ปให้ได้ภายในเดือนมกราคมพร้อมข้อเสนอที่ดึงดูดใจเดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมทุ่มเงินจำนวน 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแฟมิเรนกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปี พร้อมกับข้อเสนอที่ดึงดูดใจรอยัลแอนต์เวิร์ปนั่นคือการปล่อยนักเตะเล่นกับต้นสังกัดเดิมในสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ รายงานข่าวระบุว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการมอบข้อเสนอที่ดีที่สุดให้รอยัลแอนต์เวิร์ปเพราะทราบดีถึงความต้องการจากหลายสโมสรยุโรปหนึ่งในนั้นคือทีมคู่ปรับร่วมเมืองนอร์ทลอนดอนอย่างอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เคยดำเนินการในลักษณะนี้มาแล้วเมื่อครั้งคว้าตัวเดสตินีโอโดกี้แบ็กซ้ายทีมชาติอิตาลีมาจากอูดิเนเซ่เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 และปล่อยให้นักเตะเล่นกับต้นสังกัดเดิมในสัญญายืมตัวตลอด 1 ฤดูกาลก่อนร่วมทีมของแอนปอสเตโคกูในฤดูกาลนี้สำหรับแฟมิเรนเพิ่งอายุ 18 ปี มีส่วนช่วยให้ทีมรอยัลแอนเวิร์ปคว้าแชมป์ลีกเบลเยียมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และซีซั่นนี้ได้สัมผัสกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยังทำประตูได้ในเกมที่พวกเขาเอาชนะบาร์เซโลนา3-2 ถึงแม้ว่าพวกเขาจะตกรอบไปแล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สเปอร์เรียกตัวแดนสกาเลตกองหน้าดาวรุ่งกลับมาจากการยืมตัวที่อิปสวิชหลังจากซงฮึงมินเตรียมไปรับใช้ทีมชาติในศึกเอเชียนคัพ สกาเลตผู้เล่นวัย 19 ปีย้ายไปยังทีมม้าขาวแบบยืมตัวในเดือนสิงหาคม และอันที่จริงเขาต้องอยู่ในถิ่นพอร์ตแมนโรดจนจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 อย่างไรก็ตามเมื่อซนเตรียมที่จะหายหน้าไปชั่วคราวในเดือนมกราคม เพื่อไปรับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพกองหน้าดาวรุ่งรายนี้จึงถูกเรียกตัวกลับมาโดยแอนปอสเตโคกู โดยซนฮึงมินน่าจะพลาดลงสนามให้ไก่เดือยทองถึง 6 นัด ดังนั้นสกาเลตจึงสามารถเข้ามาแทนที่ได้หากสถานการณ์จำเป็น โดยปอสเตโคกูได้เปิดเผยว่า ดาวรุ่งอาจได้รับเวลาการลงสนามบ้างหากเขาประทับใจในการซ้อม สกาเลตมีโอกาสค่อนข้างจำกัด โดยลงเล่นเพียง 13 นัดในฐานะตัวสำรองกับอิปสวิชรวมเวลาแล้วแค่ 190 นาทีสำหรับสกาเลตลงเล่นให้สเปอร์ชุด U18 และ U23 แต่เขายังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองในทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอจนถึงตอนนี้กองหน้ารายนี้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของไก่เดือยทองไป 11 เกม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดสื่อสารผิดพลาด ทางเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ